โคโดโมะสีชมพู ทำไมอ่ะ
น้องจะเอาตัวอะไร
มันไม่สะอาดไม่สะอาดแม่บอกแม่บอกใช้นี้ไม่เอาไม่เอาแม่บอกใช้นี้
น้องเอาอันนี้ใช่ไหม
ยาหยีห้ามดื้อไม่ตามใจ เอาอะไรนะผลพูดใหม่เออะไรนะ
ทานกี่เอทาน
ฐานเกียร์นะเมื่อกี้พูดใหม่ที่สองเอใช่ไหม ไหนเรื่องอะไรดึงมา ดูสีชมพูลายลายเอาดึงมา เอาลายไหนลายก่อนดูดูลายต้องดูแบบนี้นี่ ชอบไหมตัวเนี้ย ชอบตัวนี้เหรอจริงจังเหรอ ชอบตัวนั้นเหรอคะมีมีตัวนี้ด้วยนะ นะทำไมอีก ไหน ไหนไหนวันไหนนี่หยิบจับไว้จับไว้ด้วยมือนึงจับไว้เดี๋ยวนี่อร่อยนะ อันนี้อร่อยไหมลูกเนี่ยอร่อยไหมเนี่ยอร่อยนะ เอาไหมเนี่ยเอาไหม
ระวังมือนะลูกระวังมือ
เอาไหมอันนี้อร่อยเอาไหมจะซื้อให้อ่ะ
อืม
เอาวันนี้ก็พอแล้วลูกไม่เอาวันนั้นไม่เอาพอแล้วเจติมนี่เออพี่หวาพอรันไปพอไปนี่พอ อืม